ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตาม วี โอ เอ นะครับ วันนี้เราสามคนนะฮะ มาคุยข่าวรอบโลกนะ รายการ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาประเทศไทยนะครับ มีผมรัฐพลอ่อนสนิท คุณคมสันศรีธนวิบุญชัย แล้วก็คุณเจนีนภักดีธรรมนะครับ วันนี้ร่วมกันดำเนินรายการ สาม คนครับ มีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจหลายประเด็นนะครับ มีเรื่องความขัดแย้งนะฮะ ในคาบสมุทรเกาหลีนะ เรื่องของระดับการติดเชื้อโอมิครอน ทำให้ตัวเลขการติดเชื้อในสหรัฐเนี่ยพุ่งสูงปรี๊ดเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้คุณคมสันพูดถึงสถานการณ์ในประเทศจีนนี่ก็น่าสนใจเรื่องการล็อกดาวน์ก่อนที่จะมีโอลิมปิกฤดูหนาวใช่ไหมคุณคมสัน แล้วก็เรื่องการเรียนการศึกษาวันนี้คุณคมสันมีมาฝากสองเรื่องด้วยกันนะ ส่วนคุณจนีนนะฮะจะมาเล่าให้ฟังถึง ความยากลำบากในการตัดสินใจของคนอเมริกันที่เป็นคนภาคแรงงานของสหรัฐนะฮะว่า จะเลือกอย่างไรนะเมื่อใช้วันหยุดที่ลาได้จากการป่วยหมดแล้วนะฮะแล้วจะกลับไปทำงานหรือว่าจะพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะวันนี้เรามีรายงานหลายหลายประเด็นมากนะครับเอาเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับเป็นเรื่องของการ ทดสอบขีปนาวุธรอบใหม่นะของเกาหลีเหนือนะ ทางเกาหลีเหนือเนี่ยได้ทดสอบขีปนาวุธครั้งใหม่ในวันอังคารครับเชื่อว่าเป็นขีปนาวุธวิถีโค้งนะฮะและถือเป็นการทดสอบครั้งที่สองในรอบหนึ่งสัปดาห์หลังปีใหม่นะครับนี่เป็นข้อมูลของทางการเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นนะฮะที่จับตาเกาหลีเหนืออย่างใกล้ชิดนะครับข้อมูลบอกครับว่าดูเหมือนว่าการทดสอบในครั้งนี้เนี่ย ได้มีการพัฒนาศักยภาพเหนือกว่าขีปนาวุธที่เกาหลีเหนือเพิ่งทดสอบไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับโดยสัปดาห์ที่แล้วในทางเปียงยางกล่าวอ้างความสำเร็จบอกว่าสามารถทดสอบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงซึ่งใช้ภาษาอังกฤษครั้งนี้ว่าไฮเปอร์โซนิกนะครับที่พัฒนาขึ้นใหม่แม้ว่าทางการเกาหลีใต้เนี่ยเชื่อว่าคำประกาศนี้เนี่ยจะเกินจริงนะฮะ ทางด้านเกาหลีใต้ระบุนะครับว่าขีปนาวุธที่เกาหลีเหนือทดสอบในวันอังคารก็คือล่าสุดนะครับถูกยิงจากภาคตะวันตกเฉียงเหนือเช่นเดียวกับการทดสอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็ลอยไปตกที่ทะเลห่างไกลออกไปราวเจ็ดร้อยกิโลเมตรนะฮะ ทางด้านสำนักข่าวญี่ปุ่นนะสำนักข่าวเกียวโดของญี่ปุ่นนะบอกว่า ขีปนาวุธที่ลูกที่ยิงออกมาเนี่ยตกในพื้นที่นอกเขตเศรษฐกิจพิเศษของญี่ปุ่นแล้วก็ไม่มีรายงานความเสียหายใดนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวระอุนะฮะที่คาบสมุทรเกาหลีขยับมาที่จีนบ้างรวมสารว่าตอนนี้เนี่ยก็มีความพยายามที่จะ ตีกรอบการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งกลายเป็นประเด็นร้อนของจีนแล้วนะ เพราะว่าใกล้ที่จะเป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิกฤดูหนาวนะ ล่าสุดเป็นอย่างไรครับ เชิญเล่ารายละเอียดมาเลยครับ คุณคมสัน
ครับหลังจากที่เมื่อวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นนะครับประเทศจีนตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนจำนวนสองคนนะครับที่เมืองอันหยางมณฑลเหอหนานที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือครับโดยความเคลื่อนไหวล่าสุดครับทางการจีนสั่งล็อกดาวน์เมืองอันหยางทำให้ประชาชนที่มีจำนวนราว ห้าจุดห้า ล้านคนไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากที่พัก การตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนจำนวนสองรายที่เมืองอันหยางนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่มีรายงานการติดเชื้อโอมิครอนภายในประเทศจีนโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ โดยก่อนหน้านี้ครับทางการจีนได้สั่งปิดเมืองซีอานที่มีประชากรราว สิบสาม ล้านคน แล้วก็เมืองหูโจวที่มีประชากรราว หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน โดยเมืองอันหยางครับถือว่าเป็นเมืองที่สามนะครับที่ถูกสั่งล็อกดาวน์ครับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ยอดรวมของประชาชนจีนนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์รอบใหม่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านคน โดยเชื่อว่าทางการจีนครับกำลังใช้มาตรการที่เข้มงวดในการควบคุมการระบาดก่อนที่จะมีการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวหรือว่าปักกิ่งเกมนะครับที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้ นอกจากนี้ครับยังมีข้อมูลล่าสุดรายงานว่าทางการฮ่องกงนะครับได้สั่งปิดโรงเรียนทั้งในชั้นอนุบาลและก็ชั้นประถมศึกษาครับตั้งแต่วันศุกร์นี้ต่อเนื่องยาวไปครับจนถึงสิ้นสุดเทศกาลตรุษจีนหรือว่าช่วงสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ คุณคมสันครับ ผมจะพาไป โลกเศรษฐกิจกันบ้างนะครับ มาดูตัวเลขของทางการ ทางธนาคารโลกนะครับ มีบอกว่ามีการหันเป้า การพยากรณ์ทางเศรษฐกิจนะ เดี๋ยวผมขอเปิดตัวข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับ คือธนาคารโลกเนี่ยมีการปรับเป้านะ การพยากรณ์เศรษฐกิจโลกหรือว่าการขยายตัวของ จี ดี พี ปีนี้เนี่ย ปรากฏว่าปรับลดลงนะ บอกว่า จี ดี พี โลกเนี่ยจะขยายตัวเพียง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ต่ำกว่าคาดการณ์ที่เคยประกาศไว้เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะ ตอนนั้นบอกว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเศรษฐกิจโลกจะโต สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ มาดูรายประเทศกันดีกว่านะครับ สหรัฐนะ อ่า World Bank หรือธนาคารโลกเนี่ยแหละบอกว่าเศรษฐกิจปีนี้เนี่ย จี ดี พี จะโต สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเทียบกับประมาณการก่อนหน้านี้ก็คือ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือชะลอลงมานะ สำหรับจีนนะ เขาบอกอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจปีนี้จะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เทียบกับระดับก่อนหน้านี้ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเศรษฐกิจอย่างกลุ่มยูโรโซนนะ บอกว่าจะโต สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ ลดจากประมาณการที่คาดไว้ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับประเทศที่ปรากฏว่าประมาณการดีขึ้นเนี่ยก็คือญี่ปุ่นนะ บอกว่าปีนี้เนี่ย จี ดี พี ของญี่ปุ่นจะโต สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพิ่มขึ้นจากคาดการเดิม หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศกลุ่มเศรษฐกิจที่เติบโต เร็วนะหรือ emerging economies เนี่ยธนาคารโลกคาดว่าจะเติบโต สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ ก็นั่นก็เป็นเรื่องราวของการขยายตัวทางเศรษฐกิจโลกมีเสริมนิดนึงนะครับทางประธานของ World Bank เนี่ยได้เตือนนะว่าเศรษฐกิจโลกกำลังเผชิญกับสถานการณ์การระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่นะอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีปัจจัยอื่นๆก็คือภาวะเงินเฟ้อนะตอนนี้ทุกคนพูดถึงนะแล้วก็เรื่องความไม่แน่นอนด้านนโยบายการคลังที่ เป็นสถานการณ์ที่ เจ้าหน้าที่รัฐบาลหลายประเทศเนี่ยไม่คุ้นเคยเหล่านี้เนี่ยเขาบอกว่ายังคงเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในระยะนี้ด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะที่น่าสนใจก็คือว่าเรื่องของ การการระบาดใหญ่ในสหรัฐเนี่ยทำให้เราเห็นตัวเลขที่ พุ่งสูงมากนะของเคสใหม่ที่ติดโควิดรายวันนะฮะที่อเมริกา เรามีรายงานนะบอกว่าจอห์น ฮอปกินรวบรวมสถิติบอกว่าในวันจันทร์นะฮะที่ผ่านมาวันนี้วันอังคารตามเวลาสหรัฐวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย ยอดติดโควิดใหม่คุณอมสันคุณเจนีนของสหรัฐในหนึ่งวันนะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบหก คนนะก็คือเกือบหนึ่งล้านห้าแสนคนนะภายในวันเดียวนะเป็นตัวเลขจากจอห์น ฮอปกิน ตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มล่าสุดในรอบยี่สิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยทำให้ขณะนี้สหรัฐเนี่ยมีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมแล้วกว่า หกสิบเอ็ดล้านห้าแสนคนนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตก็เกือบ แปดแสนสี่หมื่น คนนะ ยอดผู้เสียชีวิตรวมขณะที่จำนวนคนอเมริกันที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนื่องจากโควิดก็กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะสู่สถิติ อ่าเกือบจะเท่าสถิติเดิมนะก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน กว่าคนนะเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมปีที่แล้วนะครับก็ ไม่อยากจะพูดถึงตัวเลขเยอะมากนะเดี๋ยวจะ เอ่อ อยากจะให้เข้าใจถึงสถานการณ์ตอนนี้บอกว่าทางบางทางโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยมีพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่การแพทย์ติดโควิด สิบเก้า นะฮะแม้จะมีศักยภาพเตียงเหลือแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่พอนะตอนนี้ก็เกิดการระส่ำระสายที่โรงพยาบาลหลายแห่งในอเมริกานะครับก็ทำให้ผมเนี่ยนึกถึงนะคนที่เป็นคนทำงานนะว่าบางคนเนี่ยป่วยแล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะลาป่วยพร้อมรับเงินเดือนแต่ว่าคนอเมริกันจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับคุณเจนีน ป่วยแล้วแล้วก็ใช้เวลาหมดหรือว่าบางคนเนี่ยทำงานในงานที่ถ้าคุณไม่ได้มา ทำงานที่ออฟฟิศหรือว่าร้านอาหารเหล่านี้เนี่ยคุณก็จะไม่ได้ค่าจ้างนะก็เรื่องราวนี้เนี่ยมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากพร้อมสถิตินะเชิญคุณเจนีนเลยครับ
ค่ะคุณรัชพลนะคะอย่างที่บอกว่าตอนนี้นะคะมีการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสนะคะหนักขึ้นอย่างที่พูดถึงภาคโรงพยาบาลมาดูถึงภาคแรงงานค่ะโควิดสายพันธุ์โอไมครอนนะคะมันสามารถแพร่เข้าสู่ร่างกายได้ใช่ไหมคะแม้จะได้รับวัคซีนแล้วแล้วก็มีปัญหาการขาดแคลนแรงงานค่ะที่สร้างแรงกดดันให้ลูกจ้างจำนวนมากค่ะต้องเลือกระหว่างจะฝืนมาทำงานดีไหมนะคะเพื่อให้ได้รับค่าจ้างหรือรักษาตัวที่บ้านโดยไม่ได้เงินดีมาฟังนะคะอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายของภาครัฐค่ะแห่ง Harvard Kennedy School of Government นะคะ Daniel Schneider ค่ะเรียกสิ่งนี้ค่ะว่าวงจรอุบาทค่ะทำไมรู้ไหมคะ เพราะแรงงานจำนวนมากค่ะหายไปค่ะเนื่องจากคนไม่สบายนะคะซึ่งหมายความว่าภาระหน้าที่การทำงานเนี่ยค่ะจะเพิ่มมากขึ้นสำหรับคนที่ยังเลือกที่จะเข้ามาทำงานนะคะและคนเหล่านี้ค่ะก็ไม่ต้องการลานะคะเมื่อตัวเองรู้สึกป่วยค่ะอาจารย์ชไนเดอร์กล่าวเสริมว่าส่วนแรงงานที่มีสิทธิ์ลาป่วยและยังรับค่าจ้างได้นะคะกับแรงงานที่ไม่ได้ค่าจ้างถ้าลาป่วยยังคงอยู่ในระดับที่แทบจะเท่ากันเลยค่ะหากเปรียบเทียบก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า นะคะแล้วก็หลังที่เกิดการแพร่ระบาดมาค่ะ ทีนี้ค่ะหน่วยงาน ยู เอส Bureau of Labor Statistics นะคะระบุตัวเลขที่น่าสนใจค่ะบอกว่าแรงงานรายได้ต่ำนะคะได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยค่ะหากดูจากลูกจ้างที่มีรายได้ต่ำที่สุด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตามระดับของเงินเดือนค่ะเพียงแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะของพวกเขานะคะได้รับสิทธิ์ดังกล่าวค่ะแตกต่างค่ะจากใครรู้ไหมคะลูกจ้างที่มีรายได้สูงค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ แรกของระดับเงินเดือนนะคะคนกลุ่มนี้ค่ะร้อยละเก้าสิบห้าเลยค่ะยังคงได้รับเงินเดือนขณะที่ลาป่วยนะคะนอกจากนี้ค่ะลูกจ้างรายต่ำนะก็รายได้ต่ำค่ะจำนวนมากตอบแบบสอบถามนะคะว่าตนเองค่ะไม่มีเงินถึง สี่ร้อย เหรียญดอลลาร์เลยค่ะเพื่อใช้ในยามฉุกเฉินนะคะแล้วตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบหนักขึ้นเนื่องจากว่าเงินสนับสนุนสำหรับคนที่มีบุตรนะคะที่รัฐเคยให้ตอนนี้ก็ได้หมดลงไปแล้วด้วยค่ะ คราวนี้มาเราไปลงพื้นที่นะคะจากสำนักข่าว เอ พี ลงพื้นที่ค่ะได้คุยกับลูกจ้างนะคะที่พนักงาน ที่ประสบปัญหาเหล่านี้ค่ะคนหนึ่งค่ะที่รัฐนิวเม็กซิโกนะคะเพิ่งได้เริ่มตำแหน่งงานใหม่เลยค่ะแล้วก็รู้สึกมีอาการที่เป็นโควิด like symptom เกี่ยวเนื่องกับโควิดนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ไม่ต้องการเปิดเผยชื่อกับแรงงานคนนี้บอกว่าเขาลาหยุดค่ะคุณรัฐพลเพื่อไปตรวจโควิดเพราะรู้สึกไม่สบายนะคะก็มีการ ลาหยุดหนึ่งวันรอผลอยู่ที่บ้านอีกสองวันแต่หัวหน้าแจ้งว่าใช้สิทธิ์ลาป่วยได้ตราบใดเท่าที่ผลออกมาเป็นบวกเท่านั้นนะคะถ้าออกมาเป็นลบก็จะได้ไม่ได้ไม่ได้สิทธิ์แล้วก็จะต้องถูก ไม่ได้รับเงินด้วยค่ะอีกคนหนึ่งค่ะห้างห้างซูเปอร์มาร์เก็ตที่เรารู้จักกันดีนะคะโดยเฉพาะคุณคมสันอยู่ที่แคลิฟอร์เนียด้วยอย่าง Trader Joe นะคะมีพนักงานอีกคนหนึ่งค่ะที่บอกว่าไม่ไม่ต้องการเปิดเผยชื่อบอกว่าเพื่อนร่วมงานนะคะจำนวนมากรู้สึกไม่สบายแต่ก็ยังเข้ามาทำงานนะคะเพราะว่าเมื่อว่าสิทธิ์ลาป่วยสิทธิ์ลาพักร้อนนี่ตอนนี้ถ้าเกิดไม่มาก็จะจะไม่ได้ใช่ไหมคะบอกว่าเข้ามามักจะบอกตัวเองมี allergies ค่ะมักบอกว่าตนเองแพ้อากาศเพราะรู้สึกว่าไม่มีทางเลือกอื่นนะคะกรณีข้างต้นอย่างที่ฉันอธิบายไปทั้งสองกรณีค่ะเป็น อ่า ที่เป็นนโยบายที่คล้ายคลึงของบริษัทหลายที่เลยค่ะในสหรัฐ อย่างเช่น ซูเปอร์มาร์เก็ต Kroger หรือ Walmart ค่ะ ที่มีสิทธิ อ่า ช่วยเหลือนะคะ เอ่อ วันลาลดลงเมื่อเทียบกับตอนเกิดการระบาดของโควิดใหม่ๆค่ะ คราวนี้สุดท้ายนี้ค่ะมาดูที่ความช่วยเหลือจากภาครัฐกันบ้างค่ะ โดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาลกลางนะคะ สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าขาดความคืบหน้าพอสมควรเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นกฎหมายที่ผ่านการอนุมัติจากสภาเมื่อฤดูใบไม้ผลินะคะ ที่บังคับให้บริษัทจ่ายค่าแรงให้ลูกจ้างที่มีอาการป่วยเกี่ยวเนื่องกับโควิด ได้หมดผลบังคับใช้ไปเมื่อสิ้นปีที่แล้วค่ะ และการลดหย่อนภาษีเพื่อช่วยเหลือบริษัทนะคะ ที่ออกนโยบายออกค่าแรงให้พนักงานที่ใช้สิทธิลาป่วยเองค่ะ ก็หมดวาระลงไปแล้วด้วยค่ะ คุณรัฐพล
ครับก็เป็นที่น่าติดตามต่อไปนะว่า สถานการณ์ในในอเมริกาจะเป็นอย่างไร เพราะว่าอย่างเรื่องโอมิครอนเนี่ยก็ทำให้หลายบริษัทหลายหน่วยงานเนี่ยเสียกระบวนไปเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะครับเอ่อเมื่อชีวิต work from home ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันสำหรับเด็กนักเรียนนักศึกษานะครับว่าการศึกษาการเรียนจากที่บ้านเนี่ยจะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนะมาช่วยเสริมความรู้และเห็นว่า virtual reality เนี่ยก็ถูกขับเน้นให้มากขึ้นนะในการใช้ในสำหรับนักเรียนนักศึกษา คุณคมสันมีรายละเอียดเรื่องนี้สรุปว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยมาแน่ใช่ไหมสำหรับห้องเรียน
ค่อนข้างค่อนข้างแน่ใจเหมือนกันครับว่าน่าจะมาครับ วันนี้คุยข่าวตั้งแต่เริ่มต้นมีแต่ข่าวหนักๆนะฮะบางทีโลกแห่งความเป็นจริงอาจจะโหดร้ายฮะเราหนีไปโลกเสมือนจริงดีกว่าฮะเรื่องของ virtual reality หรือว่า วี อาร์ ใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกวันนะครับก่อนหน้านี้บริษัท Meta หรือว่าบริษัทแม่ของ Facebook ประกาศว่าจะมารุกตลาด Metaverse อย่างเต็มตัวล่าสุดครับมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดที่อยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียครับบอกว่าถ้าจะให้นักเรียนเข้าใจ วี อาร์ มากขึ้นทางที่ดีที่สุดก็คือจับนักเรียนฮะให้เข้าไปอยู่ในโลกของ วี อาร์ เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าโลกเสมือนจริงนี้ทำอะไรได้บ้าง ก่อนหน้านี้ครับพูดคำว่า วี อาร์ เชื่อว่าสังคมส่วนใหญ่คิดว่าเป็นเรื่องของเด็กเรื่องของวิดีโอเกมแต่ศาสตราจารย์ด้านการสื่อสารครับอย่างเจเรมี่ไบเลนสันจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดท่านนี้ครับสอนเรื่อง วี อาร์ มาแล้วประมาณ ยี่สิบ ปี เขามองว่าถ้าจะให้นักเรียนเข้าใจ วี อาร์ ครับนักเรียนต้องเข้าไปสัมผัสเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเขาก็เลยเปิดหลักสูตรที่ชื่อว่า Virtual People มาสอนเรื่องนี้โดยตรง ใครยังไม่เข้าใจ วี อาร์ นะครับขออธิบายสั้นๆแบบนี้ วี อาร์ ก็คือการที่มนุษย์อย่างเราครับสวมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นแว่นตา Oculus Quest พอเราสวมแว่นมือเราก็ถือ control นะครับสิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือโลกดิจิตอลแบบเสมือนจริงโดยผู้ใช้งานสามารถควบคุมสิ่งต่างๆในโลก วี อาร์ ได้ ศาสตราจารย์ไบเลสันบอกว่าต่อไปในอนาคตนะครับเชื่อว่า วี อาร์ จะเข้าไปเกี่ยวพันกับชีวิตของมนุษย์ในหลายด้านครับอย่างเช่นวิศวกรรมด้านการสื่อสารรวมไปถึงด้านความบันเทิง หลักสูตรของ วี อาร์ นะครับที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดครับตอนนี้มีนักเรียนรวมๆแล้วประมาณ สองร้อยหกสิบสาม คนและทุกคนครับจะใช้เวลาร่วมกันในโลกเสมือนจริงราวๆ สามพันห้าร้อย ชั่วโมง ตัวอย่างกิจกรรมที่นักเรียนจะได้ทำร่วมกันในโลก วี อาร์ นะครับอย่างเช่นจับกลุ่มคุยกัน ไปทัศนศึกษาในโลกดิจิตอลหรือว่าใครเสียงดีนะฮะอาจจะจัดคอนเสิร์ตก็ได้ครับเรียกว่าทำได้ทุกกิจกรรมในโลก วี อาร์ ศาสตราจารย์ไบเลสันระบุว่าหลักสูตร Virtual People นะครับไม่เพียงแต่นักเรียนจะได้ทดลองใช้งาน วี อาร์ เท่านั้นแต่นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกครับในประวัติศาสตร์ด้านการเรียนการสอนที่มีการนำนักเรียนจำนวนหลายร้อยคนเข้าสู่ระบบ วี อาร์ เป็นระยะเวลานาน ศาสตราจารย์ท่านนี้วางแผนที่จะใช้ข้อมูลจากชั้นเรียนนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบรวมถึงเปรียบเทียบความแตกต่างของพฤติกรรมมนุษย์ที่อยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมเสมือนจริง โดยเขาหวังครับที่จะใช้ข้อมูลที่จะได้นำไปพัฒนาเทคโนโลยี วี อาร์ โดยเฉพาะด้านการศึกษา ปิดท้ายด้วยความคิดของนักศึกษาปริญญาเอกครับที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดชื่อว่าไซแอนดีวอกซ์คนนี้เป็นผู้ช่วยในชั้นเรียน วี อาร์ ด้วยนะครับ ดีวอกซ์บอกว่าเทคโนโลยี Virtual Reality ครับจะช่วยให้เราจินตนาการถึงสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ฟังแล้วประโยคนี้อาจจะงงๆนะครับเขายกตัวอย่างกิจกรรมที่ทำในห้องเรียนครับอย่างเช่นการพานักเรียนหลายร้อยคนเข้าไปนั่งสมาธิในโลก วี อาร์ ที่เป็นฉากที่เป็นสภาพแวดล้อมของอวกาศนะฮะฟังแค่นี้ก็สนุกแล้วนะครับเรียกว่า วี อาร์ ทำให้ทุกอย่างในจินตนาการเกิดขึ้นได้แล้วก็เข้าไปสัมผัสได้ ทำให้ผมเชื่อฮะว่าต่อไปเราคงมีข่าวสนุกๆเกี่ยวกับ วี อาร์ มารายงานกันอีกเยอะเลยครับคุณรัฐพลครับ
ครับ แล้วเราก็อาจจะอยู่ใน virtual reality นะ ถ้าถ้าเรามีกล้องเราอาจจะนำเสนอรายการข่าวนะฮะ ผ่านกล้องในอนาคตนะ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ยังจะต้อง เสริมความรู้เรื่องนี้นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ต่อไป
ครับ
ต่อไปต่อไปเราอาจจะต้องไปคุยข่าวรอบโลกกันใน Metaverse นะฮะ
ใช่ใช่ก็
โอ้โฮ น่าสนใจมากค่ะ <chuckles>
คือถ้าใส่ถ้าใส่อุปกรณ์นี้แล้วทำให้คนเนี่ยได้เห็นภาพสถานการณ์ที่รายงาน ผมว่าก็ก็เจ๋งดีนะ เออ ก็นำไปคิดต่อนะครับพวกเรา เอาล่ะ ก็วันนี้นะครับเราสามคนนะต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วก็มาพบกับรายการคุยข่าวรอบโลกได้นะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะ ส่วนวันเสาร์ก็เป็นรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ นะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ